โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนายเว็บเว็บมาไลสองสี่สามแล้วก็อยู่กับหน้าเว็บ Rebirth RayCity อัปแพทวันที่สิบห้า เดือน พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมหรือ สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เห็นแค่รูป เห็นแค่รูป ก็น่าจะเดาออกนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับผมค่อนข้างที่จะมาไวนะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมาไวนะ ในสามหลักอันเนี้ยในสามหลักอันเนี้ยโอเคนะครับผมรถยนต์ใหม่แน่นอนครับผม อันนี้ผมขอไม่ขออ่านชื่อนะเพราะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันเป็นชื่ออะไรนะครับผมแต่ดูคล้ายก็คือ Porsche นะครับผมดูคล้าย Porsche Porsche อะไรพวกนี้นะครับผมดูคล้ายรถ Porsche นะฮะในโหมด Exotic ครับมาในรูปแบบของแคปซูลตู้นะครับอ่าก็จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ใช้เป็น สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเออไม่ใช่ สี่ร้อยเก้าสิบ สี่สิบเก้า บาทนะครับผมพูดผิดนะครับ สี่สิบเก้า บาทนะครับผมแล้วก็ส่วนเป็นส่วนใช้เงินเลนเนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดห้า เอ็ม นะครับผมชุดแต่งราคาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับชุดแต่งก็อันนี้เขายังไม่ได้บอกรายละเอียดนะ แล้วก็เป็นรถของตระกูล S Sedan นะครับผมกันนี้เลยนะครับผมในราคาที่สามารถจับจองได้นะครับผมแล้วก็เลเวลยี่สิบเลเวลคนยี่สิบเลเวลรถยี่สิบสามารถซื้อได้เงินเลนที่ สามสิบ เอ็ม นะครับน่าจะต้องทำ quest หรือไม่ต้องทำ quest ก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเลื่อนลงมาครับผมเป็นชุดแต่งของคันนี้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็คันที่สองครับผมเป็นตระกูลสปอร์ตนะครับ Black Block นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่านะเออ Big Big Block Big Block ตระกูลสปอร์ตนะครับก็ราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่สามสิบอย่า สามสิบ เอ็ม เลยนะครับผมเลเวลคนยี่สิบเลเวลรถยี่สิบนะครับผมชุดแต่งก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเพิ่มรถอีกคันหนึ่งนะครับผมรถยนต์ใหม่นะครับผมอยู่ในโหมดตระกูล L Sedan นะครับผมดูหางมันรถยาวๆเนาะนะครับผมซื้อด้วยเงินเลนซื้อด้วยเงินเลนเนี่ย สามจุดหก เอ็ม นะครับผมเลเวลรถเนี่ยคือเอ้ยเลเวลคนเนี่ยคือสี่สิบห้านะครับแล้วก็เลเวลรถเนี่ยให้มาเลเวลหนึ่งนะครับผมแล้วก็เซตครับผมยังไม่มีรายยังไม่มีรายละเอียดโบนัสเซตนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับผม อ๋อ อันนี้คือชุดแต่งใหม่นะครับผมลงขายในร้านค้าของ วี แอล ไนน์ นะครับผม วี เก้า นะครับ นะฮะมีโบนัสเซตนี่นะครับผมราคาเซตก็จะประมาณนี้นะครับผมยังมีเซตหนึ่งนะ มีโบนัสเซตดังนี้ครับผม torque สิบนะครับผม Max อาร์ พี เอ็ม สิบ นะครับ Boost Power กับ Boost Overdrive เนี่ยบวก ยี่สิบ เท่าๆกันนะครับผม ต่อไปเซตแต่งที่สองครับ นี่นะครับ ราคาเซตแต่งก็จะประมาณนี้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ โบนัสเซตก็จะมี torque สิบ S เอ่อ Max เอส พี Max อาร์ พี เอ็ม สิบ นะครับผม แล้วก็ Boost Power บวก สามสิบ Boost Overdrive บวก ยี่สิบ นะ อันนี้จะได้ Boost Power มา สามสิบ ส่วนนี้จะจะได้แค่ Boost Power แค่ ยี่สิบ นะครับผม เซตนี้น่าจะดีกว่านะครับผม นะ ดูจากนั่นนะครับ แล้วก็ชุดแต่งอื่นๆครับผม น่าจะแต่ง น่าจะซื้อไว้แต่งสองนะครับผม มี วีล็อปได้ มีแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ วิงแบบของกาเบียนด้วยนะครับผม ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ตามในรูปเลยนะครับผม แล้วก็รถคูครับ ชุดแต่งใหม่นะครับผม ใครๆก็รอมาอย่างเนิ่นนานนะครับผมว่าน้องคูของเราเนี่ย จะมีชุด จะมีเซตแต่งมาเพิ่มไหมนะครับผม ดูคร่าวๆแล้วน่าจะซื้อด้วยเงินเลนนะเพราะผมเห็นแค่สามชิ้นเท่านั้นนะครับผม มาดูในส่วนเรื่องโบนัสเซตก่อนนะครับ อ่า ราคาเซตเลย อยู่ที่ ห้าหมื่น เลนทั้งนั้นเลยนะครับผม นะ torque สิบ ครับผม Max อาร์ พี เอ็ม สิบ นะครับผม Boost Power บวก สามสิบ นะครับ Boost Overdrive บวก ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เอาไว้แต่งสวยนะครับผม แล้วก็ชุดแต่ง สามหกศูนย์ มิราโน่นะครับผมโหดูเท่นะ ก็ราคาประมาณนี้ครับ ตอนแรกนึกว่าหลักแสนบ้าเอ้ย เก้าพันเก้าสิบ แคลสนะครับผม หรือประมาณ เก้า เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ทุกชิ้นเลยนะ นะครับผม แล้วก็อีกเซตหนึ่งครับผม อันนี้ดูไว้น่าจะเอาไปแต่งสองนะของมิราโน่นี่นะครับผม นี่เซตก็จะประมาณนี้เลย เซตแต่งอื่นๆนะครับ นี่นะ วางขายในร้านค้าเนี่ยนะของวีราโน่ทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วก็เซตแต่งของ อะไรไม่รู้นะครับผม อ่านชื่อไม่ออก แล้วก็มาคันนี้นะครับผม รู้สึกเซตแต่งคันจะเยอะนะครับผม แล้วก็เป็นของเซต S นะครับผม รถก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมจะเลื่อนมาช้าๆนะครับ หัวข้อที่สาม มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้วจริงๆนะครับผม มันมาแล้วจริงๆนะครับผม เพิ่มเลเวลสูงสุดนะครับผม ห้าสิบ นะครับผม เพศชาย ยี่สิบ เพศหญิง ยี่สิบ นะครับ เลเวลคนนะครับผม แล้วก็เลเวลรถครับ สองร้อย ครับผม แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ลิงก์ตรงนี้นะครับผม อันนี้ผมกดเข้าไปก็ไม่มีอะไรนะครับผม มันเขียนว่า สี่ศูนย์สี่ นะฮะ ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็เพิ่ม quest ซื้อรถ Legendary เอฟ วัน นะฮะ ตื่นเต้นทำไมก่อนนะครับผม ก็คำอธิบายยินดีด้วยคนที่คิดกัน ไอเทมดังกล่าว นะครับผม ใช้แบบหล่อสปอยเลอร์หน้า ห้า ชิ้นนะครับผม แบบหล่อสปอยเลอร์หลัง ห้า ชิ้นนะครับผม แล้วก็ไฟหน้า ไฟท้ายนะครับผม อย่างละ ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็ สเกิร์ต wing หลังคา ฝากระโปรง อย่างละ สาม ชิ้นนะครับผม เป็นแบบหล่อนะครับ แล้วก็หลังจาก เป็นเจ้าของรถได้วันเรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถรับ quest NPC ที่ที่ได้เท้าได้ที่เท้ามหาลัย ฮันยางนะครับผม เท้ามหาลัยนะครับผม อัพเป็น เอส พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เลเวลรถต้อง สองร้อย ด้วยนะ นะครับผม จุด drop ใหม่นะครับผม ก็ชุดแต่ง เอฟ วัน สามารถรับได้ที่ มิสเตอร์ อาร์ เอ็ม นะครับผม มิสเตอร์ อาร์ พี มิสเตอร์ อาร์ พี นะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน อาร์ พี นะฮะ สายแข่งก็ใครที่สายแข่งใครที่กักตุน อาร์ พี ไว้ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับผม <coughs> เห็นโบนัสเซตแล้ว แรง นะครับ Max อาร์ พี เอ็ม สามสิบ นะครับผม torque หกสิบห้า นะครับผม Boost Overdrive บวกยี่สิบหก นะครับ Max เอส พี บวกยี่สิบสอง นะครับผม Boost Power บวกห้าสิบ Boost เอ่อ อะไรนะ Duration นะ Duration อะไรไม่รู้นะครับผม เป็นหน่วย S ด้วยเว้ย ไม่ใช่หน่วยเปอร์เซ็นต์ เป็นหน่วย S ด้วย อ๋อ วินาที หรือเปล่านะครับ บวก ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับผม boost อะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เพิ่มภารกิจใหม่นะครับผม เลเวล สี่สิบเจ็ด การเปลี่ยนแปลงของ อันนี้นะครับผม ก็เป็น quest ส่งของนะครับ ก็ Lucky Lane ก็จะได้ คือวิ่งเฉี่ยวไล่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับผม Lucky Lane ก็จะได้ สามร้อยหกสิบห้า นะครับผม แล้วก็ชนเนี่ยจะลบหมื่นหนึ่งเมารถเนี่ยจะลบ สองร้อย กว่าๆนะครับ อัปเดตภารกิจใหม่มานะครับผม อันนี้ชนบอสนะครับ ชนบอส สี่สิบเจ็ด นะครับ ชนบอส สี่สิบเจ็ด หรือว่าชน อ๋อ ไม่รู้ว่าเป็น เอ็น พี ซี ตัว ไม่รู้ว่าเป็น เอ็น พี ซี ใหญ่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ นะครับ ชนรถ สี่สิบเจ็ด นะครับ ไม่น่าใช่บอสมั้ง อ่า ชนรถ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เลเวล ห้าสิบ น่าจะได้รับ อ่า อันนี้น่าจะ quest ใหญ่นะครับผม พออยู่ที่เมืองเห็น town ตรงเนี้ย ผมนึกถึง ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นนะครับ นี่นะครับผม อยู่ที่ town เอออยู่ที่เมืองหนึ่งเลยนะครับผม ผู้เงียบงันนะครับผม ผู้เงียน เออ <laughs> ขอโทษ ขอโทษครับ ผู้เงียบงันนะครับผม นอนหนูมาจนได้นะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยพูดเองก็ยังเขินตัวเองเลยเหี้ยเอ้ย กูพูดอะไรออกไปเนี่ยนะครับผม อยู่ที่เมืองหนึ่งนะครับผม อยู่ล่างสุดเลยนะครับ ดูจากใน minimap แล้วเนี่ยนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม เหมือนกันนะครับผม ชนรถห้าสิบนะครับผม อันนี้น่าจะบอสมั้งครับ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะบอสเลยแหละ เห็นจาก เห็นจากอันนี้นะครับผม น่าจะบอสเลยแหละนะฮะ แล้วก็เพิ่มปล่อย drop item นะครับผม ก็ประมาณนี้ผมขอเลื่อนแล้วกันนะครับผม ขี้เกียจอ่านนะครับ พอดีรีบนะครับ ผมเลื่อนเร็วไปเลื่อนเร็วไปเนี่ยได้เครื่องแล้วนะครับ ได้เครื่องมาแล้วนะครับ เป็นร้อยหกสิบนะครับ หนึ่ง สองจุดหกนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้ไปนะครับผม รถไฟมาใหม่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้บิงโก อ๋อ เลเวลร้อยเจ็ดสิบด้วย อันนี้แล้วก็เป็นเซตแต่งใหม่ของ เอ่อ รถอะไรไม่รู้แล้วผมลืมชื่อนะครับ นี่นะ โบนัสเซตก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับผม เป็นอันนี้น่าจะเป็นเพนซิโอนะครับ โบนัสเซตก็จะประมาณนี้นะครับ นะแล้วก็รู้สึกน่าจะมี เอ่อ เดี๋ยวสิ อะไรเนี่ย ปรับปรุงไอเทมและระบบการขายภายในเกม แก้ไขไอเทมที่แสดงผลผิดพลาดหลังจากอัพ patch ภาพสวย แก้ไขรถ เอ่อ แก้ แก้ไขรถ แอล อี Mode เครื่องเบต้าทั้งหมด วางขายเงินเก็บแบบ เจ็ด วัน ปรับอัตราฟื้นฟู เอช พี ทั้งหมด โอเค เพิ่ม Effect Boost แบบใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนสีนั่นแหละ เป็นสี boost แบบใหม่นั่นแหละ ยังไม่มี boost level นะครับ แล้วก็ Effect Boost จะมีผลต่อเนื่องเมื่อทำความเร็ว สามร้อยยี่สิบ ขึ้นไปด้วยนะ มากกว่า สามร้อยยี่สิบ ขึ้นด้วยนะ เย็ดเคล่นะคะ แล้วก็ปรับอัตราการตีบวกรถยนต์นะครับผม เก้าบวกสิบ เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ของเก่านะ ปรับใหม่เป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด ไป เอ่อ สิบ ไป สิบเอ็ด นะครับผม ของเก่าอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ปรับใหม่เป็น ยี่สิบสอง นะครับผม วางขายไอเทมใหม่ดังนี้นะครับผม รอลุ้นลูกเต่า กูรอลุ้นลูกเต่าอยู่นะฮะ รอลุ้นลูกเต่าปุ๊บ ราคา M ร่วงแน่นอน บอกได้เลย แล้วกูจะซื้อ M ให้ยับนะฮะ <laughs> คุณซื้อ เอ็ม ให้ยับนะครับ ที่รีเครื่องครับผมสองเอ่อเครื่อง สองจุดหก สองจุดเก้า นะครับผม แล้วก็ที่รีท่อครับผม นะ ส่วนอันนี้เป็นของ quest ผู้เล่นที่นำไอเทม ผู้เล่นที่สามารถนำไอเทม พี ซี Super Booster ของรางวัลกิจกรรม ในเดือนก่อนมาแลกได้ที่ อาร์ อี อันตรายนะครับ นะว่าขายไอเทมติดหลังคารถแบบใหม่ใน เป็นแลมพาร์ด เป็นกล่องดำราคา หมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ไอเทมใหม่ แล้วก็เออเพิ่ม quest ใหม่เลเวล สี่สิบหก นะครับผม ก็ได้เงิน สองเลนนะครับ เออ ได้เงิน สอง เอ็ม เลเวล สี่สิบเจ็ด ได้เงิน สอง เอ็ม สี่สิบแปด ได้เงิน สอง เอ็ม แล้วก็ เอ่อ ช่วยในการเพิ่มเลเวลเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ สี่สิบเอ็ด เออ สี่สิบเก้า สอง เอ็ม แล้วก็เลเวล ห้าสิบ ก็จะได้ แปดจุดห้า เอ็ม นะครับผม แล้วก็ได้เซตนกนะครับ กล่องเซตนกมาสี่นะครับผม เอ่อ ที่ เอ่อ บัตร drop อัญมณี สิบ ใบนะครับผม วิงวิงหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็อย่างละ แล้วก็บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ max อาร์ พี เอ็ม นะครับผม แล้วก็ buff เซตแต่ละอันนะครับผม แล้วก็ skill เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น skill ปลดล็อก สามร้อยเก้าสิบ นะครับผม อุ้ยอุ้ย spoil spoil ดูก่อนนะ ก็ต้องมีเลเวลคน ห้าสิบ เงื่อนไขในการผ่านภารกิจอันนี้นะครับผมสามารถรับ quest นี้ได้ ทำภารกิจที่ ซิสเตอร์ซุงฮวัน ผู้เงียบงัน ก็คือภารกิจใหม่ที่ได้มานะครับผม อย่างละ สิบ สิบห้า ยี่สิบ รอบนะครับผม ตีไปเข้าๆก็ สี่สิบห้า รอบนะครับผม ถ้ามาเป็นแก๊งอะก็แป๊บเดียวผ่านนะครับ ของรางวัลครั้งแรกพบนะครับผมเป็นเซตโจรสลัด หรือเปล่า ผมอ่านว่าเซตอะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ โห บิงโกใหม่ด้วยโอเคเราใช้กล่องไข่มุกดำไอ้ที่สามกล่อง แล้วก็ ไอเทมที่ได้จากบิงโก ในนี้นะครับผมนี่นะฮะ อัตราการ drop มีด้วยนะครับผม สองจุดเก้า normal เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Top Speed Booster เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Top Speed Booster N บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Top Speed Booster X ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รู้สึกว่า กล่อง Extreme อันนี้นะครับผมจะได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ใช่เหรอ ได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือ ราคาตกแล้วอะดิ นกอันเนี้ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกัน นะ ก็ ประมาณนี้เลยแก้ไขส่วนบั๊กต่างๆนะครับผม บั๊กบางส่วนนะครับ บางอันที่ผมไม่อ่านก็ผมจะให้เพื่อนๆเลื่อนมาอ่านเองนะครับผม เพิ่มสนามแข่งใหม่นะครับผม แล้วก็ เพิ่ม ระบบ ไอเทม แต่ละเดือนในร้านค้านะครับ โอเค ของก็ประมาณนี้เลยนะครับผม แพทก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ปลดล็อกเลย ปลดล็อกเนี่ยอยู่ ปลดล็อก speed อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมไม่ใช่ สามร้อยหกสิบ แล้วนะ ปลดล็อกเป็น สามร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับผม แล้วก็เพิ่มเป็นเลเวลคนเนี่ย ห้าสิบ นะครับผม แล้วก็เลเวลรถ สองร้อย นะครับผม ตำนานน้องใหม่มาแล้วครับผม เอฟ วัน นะครับ รถ แคปซูลเพิ่มมาใหม่นะครับผม ก็ น่าจะได้กลับไปเล่นแล้วแหละนะ ถ้า patch ห้าสิบ มาขนาดนี้ เวลก็น่าจะ ง่ายขึ้นมา นิดนึง นะครับผม โอเค อาจจะมี live stream เก็บเลเวลให้ดูมั่งเล็กน้อยนะครับผม อาจไม่น้อยอาจไม่มากนะครับ เพราะช่วงนี้ด้วยความที่ว่างานส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม ผมก็ได้มาแค่ทำการรีวิว patch นะครับ ก็โอเค ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Emma Live สอง สี่สาม ไว้ด้วยนะครับผม ไว้มีโอกาสจะมาเล่นแล้วก็จะมาทำกิจกรรม แจกเงินแจกของเหมือน ตอน หนึ่งร้อย Subscriber นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผม ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย